สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนนักลงทุน ไปติดตามความเคลื่อนไหว หุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นในรอบ 47 ปีนะครับ หุ้นตัวนี้คือ บริษัท Jasmine Technology Solution จำกัดมหาชนหรือ JTS ตั้งแต่ต้นปี 2564 หุ้นตัวนี้ถูกตลาดหลักทรัพย์เฝ้าจับตามองตลอด และถูกมาตรการกำกับการซื้อขายไปแล้ว 12 ครั้ง รวมครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเป็นมาตรการใหม่ที่เพิ่มความเข้มข้นสูงสุด ประกาศใช้เมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา และประเดิม JTS เป็นตัวแรก คือขึ้นเครื่องหมาย SP พักการซื้อขาย ในมาตรการกำกับการซื้อขายระดับ 3 ซึ่งเป็นระดับสูงสุด มีผลนะครับพักการซื้อขาย 1 วันทำการเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา และเปิดการซื้อขายใหม่วันที่ 21 เมษายน ปรากฏว่าหุ้นระหว่างชั่วโมงซื้อขายวันที่ 21 นั้น ยังร้อนแรงอยู่ ถูกลากขึ้นไป 570 สูงกว่าราคาปิดวันที่ 19 ประมาณ 18 บาท แต่ท้ายๆนะครับ ปล่อยให้ลงมาปิดที่ 548 บาท ลงมา 4 บาท วันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าไว้หน้าผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์ หยุดพฤติกรรมการปั่นราคา 1 วัน แต่วันที่ 22 เมษายน เปิดยุทธการลากราคาใหม่ครับ ขึ้นมาร้อนแรง มาบวก 38 บาท ขึ้นมาที่ 586 บาท คนบอกว่า 586 บาท แล้วยังไง เป็นหุ้นที่ต้องถือว่าเป็นต้นตำนานคำว่ารู้อย่างนี้สำหรับนักลงทุนที่เสียดายโอกาสในตลาดหุ้นในหุ้นบางตัว รู้อย่างนี้ยังไง เมื่อสิ้นปี 2563 JTS ปิดเพียง 1 บาท 93 สตางค์ครับ และคิดดูล่าสุดเนี่ย 586 บาท ขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมา 584 บาท 7 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 32,662% ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีหุ้นร้อนขนาดนี้ และนักลงทุนถ้าย้อนเวลาได้ บอกแหมรู้อย่างนี้ ทิ้งเงินไว้ 100,000 บาท เมื่อสิ้นปี 63 นะครับ ซื้อ JTS ไว้ วันนี้จะมีเงินเท่าไหร่ครับ 30 ล้านครับ ถ้าสมมุติว่าใจป้ำหน่อยทิ้งไป 1 ล้าน วันนี้มี 300 กว่าล้านครับ รวยไม่รู้เรื่อง ตลาดหลักทรัพย์จะทำยังไงครับ หุ้นตัวนี้ ทั้งตลาดหลักทรัพย์รู้กันว่าไม่ธรรมดา ต้องมีเจ้ามือหรือขาใหญ่อยู่เบื้องหลังในการลากราคา เพียงแต่ตลาดทรัพย์นั้นยังตรวจสอบไม่เจอ ว่าใครคือไอ้โม่งที่ลากราคาหุ้น JTS แต่มาตรการกำกับการซื้อขายระดับ 3 ระดับสูงสุด SP พักการซื้อขาย 1 วัน เอาไม่อยู่แล้วนะครับ คำถามคือ ตลาดทรัพย์ จะมีมาตรการใด มากำราบ หุ้น JTS ซึ่งถือว่าเป็นหุ้น ที่ประกาศท้ารบกับตลาดทรัพย์นะครับ ไม่เกรงกลัวการตรวจสอบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่ไว้หน้าผู้บริหารตลาดทรัพย์ สาธารณชนโดยเฉพาะนักลงทุนในตลาดหุ้น กำลังเฝ้าจับตาดู ว่า ตลาดหลักทรัพย์ จะมีอาญาสิทธิ์ จะมีมาตรการใด เอาหุ้นตัวนี้ให้อยู่มือครับ เพราะปล่อยไว้ จะเป็นตัวอย่างไม่ดี JTS ทำได้เดี๋ยวก็จะมีหุ้นตัวอื่นปั่นกันซึ่งหน้าเย้ยฟ้าท้าดินเหมือน JTS ตามมาครับ